สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพลศึกษาค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นการเริ่มเรียนของเทอมสองนะคะ เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายอาทิตย์ใช่ไหมคะค่ะสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับกีฬานะคะ กีฬาต่างๆ ว่านักเรียนรู้จักกีฬาไหนบ้างเอ่ย
กีฬาเป็นกิจกรรมหรือการเล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือเพื่อผ่อนคลายความเคร่งเครียดทางจิต
เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แอโรบิก อเมริกันฟุตบอล ยิงธนู กรีฑา แบดมินตัน เบสบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด กีฬาโบว์ลิ่ง มวย พายเรือแคนู ปั่นจักรยาน ปาเป้า ฟุตบอล กอล์ฟ ยิมนาสติก กีฬาแฮนด์บอล ฮอกกี้ ขี่ม้า วิ่งเหยาะ วิ่งจ็อกกิ้ง
Judo.
ยูโด คาราเต้ การแข่งเรือพาย รักบี้ วิ่ง ยิงปืน สเก็ตบอร์ด ว่ายน้ำ ปิงปอง เทนนิส
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอชนิดกีฬาต่างๆ ที่คุณครูนักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนรู้จักชนิดกีฬาใดบ้างคะ ค่ะ ในคลิปนี้มีใบงานค่ะ ใบงานคุณครูได้ให้ครูประจำชั้นแจกไปให้นักเรียนในวันศุกร์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาค่ะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทำการอ่านคำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูเตรียมให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด สิบ คำ นำไปเติมลงข้างๆรูปภาพให้ถูกต้อง หน้าแรกจะมีทั้งหมด สี่ รูปภาพด้วยกัน หน้าหลังจะมีทั้งหมด หก รูปภาพด้วยกัน ให้นักเรียนนำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการถ่ายรูปและส่งมาให้คุณครูได้เลยค่ะ ที่ไลน์กลุ่มพลศึกษานะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ